สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำง่ายค่ะ แป้งกรอบนอกหนึบใน ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปเริ่มทำเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยนะ เตรียมชามผสมจากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวขาว แป้งมัน การที่เราใส่แป้งมันลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้ขนมของเรามีความหนึบหนับค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวดำ เกลือ น้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอเราคนจนส่วนผสมที่เป็นของแห้งเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาใส่เป็นหัวกะทิค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ความข้นเหลวก็จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะพักแป้งไว้ 15 นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาคนอีกรอบค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมที่ตกตะกอนนอนก้นได้ตื่นตัวขึ้นมาอีกรอบนะ พอเราคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่เป็นเนื้อมะพร้าวค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นมะพร้าวกลางอ่อนกลางแก่นะ ก็คือไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปค่ะ ส่วนใครที่จะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก หรือจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ และในขั้นตอนนี้เนื้อมะพร้าวก็สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ พอเราคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาเตรียมกระทะสำหรับทอดกันเลยค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นกระทะแบบหลุมนะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้น้ำมันพืชทาบางๆที่หลุมกระทะแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำมันลงไปเยอะนะ พอเราเช็ดน้ำมันจนทั่วกระทะดีแล้ว เราก็จะเปิดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนนะ จากนั้นก็รอจนกว่ากระทะจะร้อนค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนเราก็จะนำตัวแป้งมาหยอดลงไปในกระทะเลย ย้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ เพราะเราต้องการให้ตัวแป้งสุกทั้งข้างนอกและก็ข้างในค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีกระทะหลุมแบบนี้ ก็สามารถใช้เป็นกระทะธรรมดาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดแป้งลงไปเต็มหลุมกระทะแล้วนะคะ เราก็จะตั้งไฟแบบนี้ไปจนกว่าแป้งของเราจะสุกดีค่ะ ส่วนระยะเวลาในการทอดแป้งก็ไม่แน่นอนนะคะ เพราะเตาแต่ละบ้านอาจใช้ความร้อนไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นก็หมั่นมาสังเกตแล้วก็มาแง้มดูเอานะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้ามีฝาหม้อก็แนะนำให้นำมาปิดไว้แบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้อบขนมของเราให้สุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แง้มดูแล้วนะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้ว เราก็จะกลับด้านเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทอดกลับไปกลับมาจนกว่าแป้งของเราจะสุกเหลืองดีแบบนี้ค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทอดไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำขนมบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะฉีกเนื้อขนมให้ดูนะ แป้งข้างนอกก็กรอบมากค่ะ ส่วนข้างในก็จะมีความนุ่มหนึบแบบนี้เลยนะ อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เนื้อแป้งนะคะ ด้านนอกก็จะกรอบ ด้านในก็จะนุ่มหนึบค่ะ และรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดีนะ ที่สำคัญค่ะ มีความหอมของกลิ่นมะพร้าว และข้าวเหนียวดำมากค่ะ ในส่วนของรสชาติใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ